คือส่วนตัวผมก็เชื่อนะฮะคือเราก็จะปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าสิ่งที่เราไม่เห็นน่ะเขาไม่ได้มีอยู่จริงอ่ะแต่ว่า ก็ ส่วนตัวผมก็ไม่ได้ลบหลู่อะไรแล้วก็คือเราก็คิดดีตลอดแต่ว่าโอเคมันก็อาจจะบวกกันหลายๆอย่างแต่ว่าก็ดีที่มันไม่ได้หนักมากใช่ครับมันก็เนี่ยทุกวันนี้มันดีขึ้นมากแล้วมันเดินเหินได้ปกติแค่แบบรอมัน100%เฉยๆครับ
อย่างสุขภาพที่แบบ ป่วยในการสุขภาพที่ป่วยมันจะมีปัญหาในการถ่ายทำหรืออะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ถ้าตอนนี้ ผมคิดว่าน่าจะไม่นะครับคือกว่าจะถ่ายทำก็ ของผมน่าจะเป็นต้นเดือนหน้าเลยครับแล้วก็ผมคิดว่าอาการมันดีขึ้นเร็วเหมือนกันจากวันนี้จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วพี่หนุ่มเนาะ ก็เป็นอาทิตย์หนึ่งที่แบบดีขึ้นแบบ มากๆเลยอ่ะเพราะว่าวันแรกก็แทบจะเดินไม่ได้เลยครับแต่ว่าวันนี้ก็เดินได้ปกติอะไรได้ปกติมันจะมีแค่ตึงๆตอนนั่งตอนลุกเฉยๆแต่ว่า ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ
แต่
สุดท้ายตอนนั้นต้องไปทำกายภาพไปเอง
จริงๆทำมาตลอดเลยครับตั้งแต่วันแรกที่เป็นแล้วก็ไปสัมภาษณ์ที่ทรู คือวันนั้นก็ทำแล้วแล้วก็ทุกวันหลังจากนั้นก็ทำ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 ทุกวันเลย
ควบคู่กับการใช้ยา
ยาด้วยครับยาด้วย
แล้วเราเชื่อว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมแบบว่าอาจจะมีอาถรรพ์อะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ไม่ได้ ไม่เชื่อหรือเชื่อละแต่ว่าผมก็ไม่ลบหลู่ดีกว่าครับคือก็ โอเคก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าถ้าเป็นเพราะอาถรรพ์จริงๆเราก็ดีใจที่เขา โอเคไม่ให้หนักมาก
แล้วไปดู location จริงมาแล้วแล้ว
<laughs> ครับ
ยังไงบ้างความรู้สึกเรา กลัวไหมหรือว่าแบบ
ผมรู้สึกว่ามัน ขลังนะคือผมส่วนตัวผมไม่ได้รู้สึกว่า แบบไม่กล้าเข้าไปถ่ายอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับผมคือผมรู้สึกว่า มันให้ความรู้สึกว่า มันขลังอ่ะมันมีหนังหลายเรื่องที่มาถ่ายที่นี่แล้วประสบความสำเร็จอ่ะแล้วก็เราก็เชื่อนะว่าจริงๆแล้ว คงมีอะไรอยู่จริงๆแหละแต่ว่าเราก็แค่โอเคเราไปดีเราทำทุกอย่างตามขั้นตอนไม่ลบหลู่ผมว่าทุกคนที่กองก็น่าจะโอเค
แต่จริงๆในความขลังนะที่เราเห็นเนี่ยมันมีความหลอนนะ มัน
มันก็มีบ้างครับแต่ว่าส่วนตัวผมมันไม่ได้เห็นกับตาแต่เมื่อเช้าก็อย่างที่ผมบอกเวทีคือพี่
ลุกเลย
หมอผีพี่พามอะครับเขาก็บอกว่า อย่าไปตรงนั้นเขาเห็นคนยืนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็ผมก็ไม่ได้เห็นอะไรแต่ว่าโอเคถ้ามีคนเห็นแล้วบอกผมก็ไม่ทำ
แล้วเขามีแนะนำไหมคะว่าระหว่างถ่ายถ้าระหว่างถ่ายจะต้องยังไงอะไรเหมือนเมื่อกี้ที่บอกว่าห้ามเรียกว่าทุกคนกลับบ้านเลย
ดีกว่า อันนั้นไม่รู้เลยครับ
แนะนำไหม
ผมก็ไม่รู้ว่าอันไหนจริงอันไหนตลกเมื่อกี้
แล้วตอนมีเตรียมตัวอะไรไว้แบบนี้ไหมล่ะพกของขลังไหว้พระมีพกน้ำมนต์ไปพรมตามที่เราต้องไปอยู่
แต่ ผมคงไม่ขนาดนั้นครับผมว่าจริงๆแล้วที่กองคง save เรามากๆแล้วแหละเพราะว่าที่กองเขาก็ อย่างเห็นงานเมื่อเช้าเนี้ยก็คือผมไม่เคยเห็นงานนี้ในไทยมาก่อนด้วยซ้ำอ่ะการงานเลี้ยงผีอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับวงการภาพยนตร์หรือวงการบันเทิงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นบวงสรวงซึ่งบวงสรวงเราก็จะมีอีกทีหนึ่งเหมือนกันในวันเปิดกล้องก็ ผมว่าเราก็ไม่ลบหลู่เลยอะเราแทบจะให้เกียรติเขาเราอยากให้เขาช่วยงานเราด้วยซ้ำอะครับ
ตรงนั้นมันน่ากลัวไหมคะเพราะในภาพก็ดูขลังมากอยู่เหมือนกัน
คือผมว่าอย่างที่พี่ปอนบอกมันก็แปลกนะที่ไม่มีคนอยู่เลย หมายถึงว่าตั้งแต่ปากซอยเข้าไปอะไม่มีใครเลยครับแล้วก็ ความรู้สึกที่เข้าไปมันก็ มันเหมือนเป็นสตูดิโอจริงๆพี่เพราะว่ามันไม่มีคนจริงๆแล้วเหมือนมันมีไว้ให้หนังของเราจริงๆอะครับ
แต่เราก็ฟังเรื่องราวที่พี่เขาเล่ามาแล้วใช่ไหมว่าตอนนี้มันเป็นยังไงอะไร
ก็ฟังครับ ใช่ใช่ใช่ก็ ส่วนตัวตอนนี้ยังโอเคอยู่
อ๋อ
ต้องดูวิโอเลตดีกว่า <laughs> วิโอเลตดูกลัว
คือปกติ
แต่เราเคยผ่านพิศวาสมาแล้วไงเรา
ใช่ ใช่
เออ
แต่สำหรับพิศวาสอะคือผมไม่ได้มองว่าเป็นหนังผีขนาดนั้นเพราะว่าจริงๆส่วนตัวผมอะ
ผีเออใช่ใช่
ตัวละครผมในเรื่องนั้นอะผมก็ไม่ได้กลัวผีด้วย
เออ
แล้วก็เป็นเรื่องของอาถรรพ์เป็นเรื่องของแบบ ประวัติศาสตร์มากกว่าสำหรับผมนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคในนั้นอะสำหรับเรื่องนั้นอะผมไม่ได้เล่นหนังผี แต่ว่าเรื่องนี้คือชัดๆเลยว่าโอเคเป็นผีจริงๆผมก็เลยบอกว่าเรื่องนี้คือเรื่องแรกจริงๆแล้วก็ เราก็ใหม่สำหรับเราเหมือนกันก็ต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกัน
เอออัปเดตนิดนึงสุดท้ายอาการป่วยของเจษ
ครับ
มั่ว
มันจะหายสนิทเมื่อไหร่ยังไงหรือไม่หาไม่ต้องทำกายภาพแล้ว
จริงๆต้องทำกายภาพจนกว่าจะหาย 100% ครับใช่ พรุ่งนี้พบคุณหมอเขาให้ทำกายภาพ5 ครั้งแล้วพบคุณหมอแล้วก็คุณหมอน่าจะตรวจว่าแบบ มันดีขึ้นแค่ไหนมันต้องทำ MRI ไหมถ้ามันไม่ต้องทำก็ทำยังไงให้มันดีขึ้นต้องกินยาต่อไหมหรือกายภาพต่ออะไรเงี้ยแต่ว่า มันดีขึ้นทุกวันครับอย่างเมื่อวานมาวันนี้มันก็ดีขึ้นอย่าง เราก็รู้สึกสบายใจแล้วแหละผมคิดว่าน่าจะ อีกสักอาทิตย์2 อาทิตย์ผมว่าให้เต็มเต็มเดือนหนึ่งอ่ะน่าจะกลับไป 100% ตีกอล์ฟได้
หมอเขาบอกระยะเวลาไหมครับว่า100%สนิทจริงๆแต่ต้องมีอาการแบบไหนหรือว่าอะไร
ต้องไม่เจ็บไม่ว่าถ่ายท่าไหนก็ตามครับคือหมอเขาบอกไม่ได้ว่า 100% จะเท่าไหร่เพราะว่าอาการบาดเจ็บแล้วแต่คน มันอยู่ที่ว่าหมอนรองปลิ้นแล้วปลิ้นไปทับเส้นอะไร ถ้าทับเส้นที่มันอันตรายมันก็อาจจะนานหน่อยอะไรเงี้ยแต่ของผมก็คงโชคดีที่ไม่ได้อันตรายมากนักครับ
สิ่งที่ต้องระวังนับจาก
ข้อห้ามข้อห้าม
หาย 100%แล้วมันจะต้องแบบว่า
ข้อห้ามต่าง
ไม่ได้ละ
หลังจากเนี้ยหลังจากหายอ่ะคือสิ่งที่ต้องทำก็คือเราต้องสร้างกล้ามเนื้อส่วน core body ให้เยอะขึ้นเพราะว่ามันเป็นส่วนรองรับกระดูกที่มันจะใช้กล้ามเนื้อรับแทนแล้วก็ อย่างถ้าก้มยกของต้องย่อลงไปยกของแล้วก็ไม่ควรก้มเร็วลุกเร็ว แล้วก็โอ้ยเยอะเหมือนกันนะ
โอ้ย
แล้วก็ ออกกำลังกายต้องมี warm up warm down ที่ดีครับใช่เพราะว่าจริงๆก็เด็กๆเราไม่เราออกกำลังกายทุกวันไงครับแต่ว่าพอโตขึ้นมาเราไม่ได้เล่นทุกวันแล้วเวลาพักผ่อนเราก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะมันก็ทำให้บางทีมันตึงเกินไปแล้วมันใช้เยอะเกินไปแล้วเราไม่รู้ตัวมันก็เจ็บได้ครับ
แล้วถ้าโปรเจกต์ไหนต้องเอาน้ำหนักลงมากกว่านี้ก็ทำไม่ได้แล้วใช่ไหมเพราะกล้ามเนื้อมันจะหายไปเรื่อย
เออผมว่าตอนนี้มันบาดเจ็บที่มันไม่ใช่กล้ามเนื้อแต่ว่าหลังจากนี้ผมก็คงกลับไปเล่นฟิตเนสเพราะว่าหลังจากที่ปิดกล้อง4 Minutes อ่ะผมก็พักเล่นฟิตเนสไปเลยเพราะผมไปตีกอล์ฟ แล้วก็กลัวว่าจะเล่นฟิตเนสแล้วจะตีกอล์ฟไม่ดีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโอเค มันกลับมาเป็น track ที่เราต้องตั้งใจทำงานแล้วแหละก็ต้องกลับไปฟิตหุ่นต้องกลับไปทำให้ร่างกายเราแข็งแรงเหมือนเดิมเพราะว่า
อ่าแล้วเขาก็เหวี่ยงทั้งเอวเลยนะ
ใช่แล้วผมตีเยอะด้วยครับผมตีอย่างบ้าคลั่ง
หรือเป็นเพราะเหตุนั้นด้วยเลยทำให้มันอักเสบมันเจ็บขึ้นมามันปลิ้นออกมา
ใช่ ผมว่าเป็นสาเหตุหลักๆเลยครับคือบางทีการที่มันใช้กล้ามเนื้อหลังอ่ะมันไม่ใช่ส่วนที่มันจะเมื่อยไงมันไม่เหมือนแขนขาไงพี่ที่แบบ เมื่อยแล้วเรารู้ว่าเมื่อยอ่ะคือบางทีหลังมันล้ามากๆแล้วเราก็ไม่รู้ตัวแล้วพอถึงจุดที่มันแบบไม่ไหวจริงๆอ่ะมันก็เลยบาดเจ็บ ครับ
ได้ของคนดูแลตอนนี้พี่คนดูแล
มีคนดูแลไหม
มีคุณหมอ กายภาพ
เห็นว่ามีพยาบาลเห็นคุณนนท์เขาบอกเขาเป็นพยาบาล
อ๋อคุณนนท์นะครับ อ๋อเอ้ยเมื่อเช้ายังทักมาถามเลยว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับเขาก็จริงๆเขาเป็นห่วงแหละเขาก็เป็นเพื่อนผมมาตั้งเป็น10 ปีแล้วครับเขาก็แล้ววันนั้นพี่ๆก็ถามเขาด้วยวันนั้นเขาตอบไปเขาก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยกูตอบแบบนี้ไปนะอะไรเงี้ยครับคือเขาก็เป็นห่วงเขาก็น่ารักแหละใช่
สรุปไม่ใช่แฟนใช่ไหมเพราะเขาบอกว่าเป็นแฟน
เป็นแฟนให้ปีละนาทีหนึ่ง ใช่ เขาขอปีละนาที
ทีละนาที
ใช่บางวันแบบเจอบางวันอารมณ์แปลกๆก็ขอ2 นาทีก็แล้วแต่ได้อยู่
แต่นาทีของแต่ละคนไม่เท่ากันนะ
แต่ทีนี้ผมคือนาทีจริงๆผมนั่งจับเวลารอเลย
ไม่เปิดโอกาสให้เขาหน่อยเลย
<laughs> ครับผม